ไม่อ่านจังวะ สวัสดีครับอยู่กับผม ผมเป็นใครวะ เฮ้ย สวัสดีครับอยู่กับผมต้นกล้าจะชอบไอไอบีบอมทีเฮด เนื่องจากตอนนี้เป็นไข้อยู่ เราจะอัดเกมเกมอะไรก็ไม่รู้ว่า ผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะกดเพลย์ไปเลย วิ่งเข้าไปวิ่ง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  เข้าเกมแล้วผมไม่เคยเล่นมาก่อน อ่าสุ่มแมปสุ่มแมป ไม่รู้แบบไหนเป็นแบบไหนแบบง่ายๆแล้วก็พอพอเคยเล่นเพราะผมไม่เคยเล่น แบบไหน โอ้โห เห็นแล้วมันท้อใจ โอ้เห็นแล้วมันแหลก เห็นแล้วมันแหลกมาก โอ้มันช่างแหลกเหลือเกิน ไม่ได้อะ ว้า มันแหลกมากว้า ว้า ไป ไปได้แล้วว้าย ไปไปไป แกนั่นเลยไป ไอ้ อ้า เอ๊ะ ยาสิเป็นว้า เอือก ไม่รอดว่ะ ยาสิเป็นยาเอียก ไม่รอดอยู่ดี ไปเลย เปิด ไป ตีเขาหน้าจังๆเลย เดี๋ยวโซเคน อ่า เต็มเต็มด่าฉันเลย อ้ายมันเหล็กมาก โอ้ยมันเหล็กมาก ย่า แพ้แล้ว หรืออะไร อ๋อประกาศผล ในตัวผมอยู่แล้วตั้งชื่อไม่ไม่ได้ตั้งชื่อเลย สามสิบเอ็ด เกือบจะที่โลเลย โอ้ยหายใจ โอ้ my god โอ้มีคนลงไปลงไปแล้วเยอะเลย ซึ่งหนึ่งในนั้นอาจจะมีผมอยู่ด้วย กูออกระหว่างเกมได้ไหมวะเนี่ยแหลกเชี่ยๆเลย เดี๋ยวค่อยไปปรับให้ภาพ <coughs> อะไรนี่ โอ้ย ทนไม่ได้ ไปต่อยังไงเนี่ยไม่เคยเล่นเกมนี้เลย เอาเอาค้าง แม่ดีใจเหลือเกิน จะทำไงต่อ พอตัดไปตอนที่นั่นนะ